สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ปานะคะ แน่นอนว่าวันนี้เรามีสินค้าใหม่จาก Puma powertools อีกหนึ่งตัวที่จะมาแนะนำค่ะ ตัวนี้เนี่ยคือ Multi Tool หรือเครื่องมือตัดอเนกประสงค์นะคะ ตัวนี้ชื่อรุ่น พี เอ็ม สองหนึ่งหกศูนย์ บี แอล อ่ะมาดูที่กล่องกันก่อนนะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย มีชื่อรุ่นแล้วก็มีสเปคข้างกล่องบอกอย่างชัดเจน เดี๋ยวแกะดูในกล่องพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่า แกะออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้นะ ในกล่องนะคะจะมีคู่มือแล้วก็ใบรับประกัน หนึ่ง ปีนะคะจาก Puma แล้วก็ในกล่องสังเกตเห็นว่าจะมีโฟมที่ไดคัตแล้วนะคะ เป็นรูปอย่างนี้เลย ใส่ได้แบบพอดี ในกล่องจะประกอบไปด้วย หนึ่งนะคะ คือตัวเครื่อง อ่า หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ที่เป็น สอง แอมป์ หนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็จะมีตัว charger ที่เป็น fast charge สี่ แอมป์นะคะ อีกหนึ่งเครื่องนะคะ ไม่พอนะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับ Accessory มากมายเลย อย่างแรกเลยคือตัวนี้ตัวต่อท่อเก็บฝุ่นนะคะ มีให้สองอันเนาะ ก็ไปต่อกับเครื่องแล้วก็ใส่ต่อได้เลย อ่า และตัวนี้นะคะก็ยังมี Accessory ที่แถมมาให้ด้วยนะคะ เริ่มจากตัวนี้เลย เป็นจานขัดฟองน้ำสามเหลี่ยมนะคะ หนึ่งอัน แล้วก็จะมีกระดาษทรายแถมมาให้ทั้งหมด สาม ใบด้วยกัน แบบนี้อยู่ในกล่องนะคะ แล้วก็จะมีตัวเครื่องตัดค่ะ ที่เป็นตัวตัดไม้ หนึ่งอัน แล้วก็ตัวนี้นะคะ ที่เอาไว้สำหรับแซะงานอีกหนึ่งชิ้น เดี๋ยวมาดูที่ตัว Product กันนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้าง อ่า ตัวนี้นะคะคือหน้าตาของเครื่อง Multi Tool แบบนี้เลย จุดเด่นหลักๆของเจ้าตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือตัวนี้เนี่ยมีระบบที่เรียกว่า anti vibration นะคะ ช่วยป้องกันการสั่นสะเทือน เวลาเราทำงานไปนานๆ เราก็จะลดความเมื่อยล้าของผู้ใช้งานได้ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันค่ะ ดูนะ จริงๆมันสั่นสะเทือนน้อยมากเลยนะคะ เนี่ยเป็นคนจับอยู่รู้สึกว่าแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันส่งมาแค่นิดเดียวเอง แทบไม่รู้สึกเลย อันนี้ก็ช่วยทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะ จุดที่สองนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับ speed ได้สูงสุดถึง หก ระดับด้วยกัน นี่ตัวปรับ speed จะอยู่ตรงนี้ ปรับตั้งแต่ระดับหนึ่งไล่ไปเลยจนถึงระดับที่หกนะคะ โดยที่ speed สูงสุดเนี่ยทำได้ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาที และไม่พอนะคะ ตัวนี้นอกจากเรื่องปรับ speed แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยยังทำองศาการสั่นได้สูงถึง สี่ องศา แปลว่าถ้าเราปรับความเร็วรอบแบบโหมดแบบเร็วสุดเนี่ย สามารถเก็บชิ้นงานได้แบบรวดเร็วเลยนะคะ ยังไม่พอนะคะ ตัวนี้เนี่ยยังมีดีไซน์ที่สวยงาม แข็งแรง ทนทาน แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ตัวนี้เนี่ยเป็น Tool Free Blade Change หรือว่าสามารถเปลี่ยนหัว เปลี่ยน Accessory ได้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือเลยนะคะ แค่ปลดล็อกตรงนี้ แล้วก็ดันไปให้สุดนะคะ ตรงนี้ใส่เครื่องมือลงไปนะคะ แล้วเวลาล็อกก็ตีกลับเข้ามาเหมือนเดิม เท่านี้เอง ใช้เวลาในการเปลี่ยน Accessory หรือหัวเนี่ยไม่ถึง หนึ่ง นาทีเท่านั้นเองนะคะ ก็สะดวกต่อการทำงานมากๆ ฟังมาขนาดนี้อาจจะอยากรู้แล้วว่าถ้าเวลาเอาไปใช้งานไปขัดจริงๆเนี่ยประสิทธิภาพจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูการใช้งานกันเลยค่ะ ไงหลังจากที่ดูการใช้งานจริงมาแล้วนะคะ ต้องบอกว่า professional มาก ใช้งานได้แบบดีเยี่ยมเนาะ ใครเห็นอย่างนี้อาจจะอยากรู้แล้วว่าราคาขายมันอยู่ที่เท่าไหร่ ครบเซตแบบนี้นะคะ เจ้าตัวนี้มันคือราคาขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ฟังไม่ผิด สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ได้ไปครบชุดแบบนี้เลย แบตเตอรี่หนึ่งก้อน แท่นชาร์จหนึ่งอัน accessory ต่างๆที่ให้มาในราคาเท่านี้เองนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็สนใจหรือมีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่า inbox เข้ามาถามเราได้เลย ตัวนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่าย PUMA ทั่วประเทศนะคะ ก็ไปสอบถามสั่งซื้อกันได้ แล้วเดี๋ยวรอดูกันค่ะว่าคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาเปิดตัวหรือมา unbox กันได้อีก ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ